ตอนนี้นะครับใน map เก้าสิบเก้า คืนเนี่ยได้เพิ่ม hard mode หรือว่าโหมดยากเข้ามานั่นเองครับ <laughs> แล้วมันก็ยากจริงๆนะทุกคน ของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นเพชรที่เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าผ่านไป ห้าสิบ วัน หรือว่าเป็น เก้าสิบเก้า วันครับ เราจะได้มีตังค์ไปซื้อคลาสได้ไวๆนะ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคเล่น hard mode ยังไงให้ผ่าน เก้าสิบเก้า คืน โดยที่ไม่มีอาชีพ แล้วก็เล่นโซโล่คนเดียวด้วยฮะ คือต้องรีบเข้าไปนะครับทุกคนภายในวันแรกนะ ไม่งั้นเราจะเปิด hard mode หรือว่าโหมดยากไม่ได้นะทุกคนโอเค นี่เราก็ดึงสวิตช์แบบปั๊บเรียบร้อยไปดิ นี่อ่ะ กล่องยังเปิดไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่า hard mode มันยังไม่ active นะ ยังไม่เริ่มใช้งานนะ แต่เรากดไปแล้วแหละ เดี๋ยวมันต้องรอนะ น่าจะวันที่สามนะ จังหวะนี้เราก็ฟาร์มรีบอัพแคมป์ไฟไปก่อนครับ พวกถ่านพวกอะไรก็สำคัญกว่าเศษเหล็กนะ ไอหนึ่งเศษเหล็กนี่ผมไม่คิดจะเก็บเลยนะ แบบว่าไม่ว่าจะวันที่เท่าไหร่วันแรกก็ไม่คิดจะเก็บนะ เพราะมันเป็นการเปลืองช่องแบบสุดๆเลยนะ นี่เราไปเก็บพวกถ่านมันดีกว่านะ เชื้อเพลิงตั้งสองอันเนี่ยเห็นนะ เห็นนะนี่เหล็กก็เก็บมาได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นสองเหล็กฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่โยนเข้ากองไฟไปครับนี่แคมป์ไฟของเราเลเวลสามแล้วตอนนี้ กดดู map แล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะไอศูนย์วิจัยอะถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็ซื้อ map แล้วก็ดูตามสัญลักษณ์ได้เลยครับ ฟับ ได้ลูกโม่ครับดีเลยฮะเราได้ลูกโม่มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อย คือยิ่งเรามีอาวุธระยะไกลมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้นนะทุกคนพยายามหาอาวุธนะฮะ รีบฟาร์มหาอาวุธอัพแคมป์ไฟให้ได้เลเวลเยอะๆฮะนี่ปืนผมก็จะเก็บมาไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่เป็นช่องแบบใกล้ๆโอ้แต่ว่าตอนนี้พ่อค้ามาแล้วฮะ ปั๊บโอ้โหหนังหมาป่า drop ด้วยฮะอันนี้ถือว่าโชคดีของผมไป <laughs> นะ อยู่ก็ได้หนังหมาป่ามาแบบรวดเร็วทันใจนะโอเคเราเอาเป็น Good Axe หรือว่า spear ดีเหรอส่วนตัวผมจะเอาเป็น spear แล้วกันนะจริงๆจะเอา Good Axe ก็ไม่ผิดนะทุกคนเอาเป็นขวานดีก็ไม่ผิดอันนี้แล้วนะผมก็จะใช้ step ตีวนไป นี่นี่นะใครมีปืนก็ใช้ปืนก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่อยากจะเปลืองกระสุนเท่าไหร่นะก็เลยใช้ตีวนแบบนี้เอานะครับแล้วก็รีบไปช่วยเด็กคนที่หนึ่งพอเราช่วยเด็กคนที่หนึ่งจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เรามีเนื้อค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนเห็นปะเออดีกว่าเราไปไล่คิวหมาป่าทีละตัวเพื่อเก็บเนื้อนะแบบนั้นมันจะนานมากนะทุกคน เป็นสามเหล็กแบบนี้ผมก็จะเก็บแล้วสองเหล็กนี่ผมไม่เก็บแล้วนะเปลืองช่องฮะทุกคน นี่พอมีหอกมันก็คิวพวกข้างนาทีได้ง่ายขึ้นมาหน่อยนะเพราะเรามีอาวุธฟับฟับโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เปิดกล่องไป ฟับ ชุดเกราะหนังครับดีเลยฮะนี่เราถือมาด้วยถือมาด้วยของไม่พอเราก็ถือมาคือเราต้องเล่นแบบระดับ pro player นิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้ทักษะที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรถึงเราจะเอาชนะโหมดยากได้โดยที่ไม่มีคลาสนะย้ำว่าผมไม่มีคลาสนะทุกคนถ้าผมไม่มีคลาสและผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกับผมนั่นแหละ เราก็โยนแบบปั๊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 บนี่แคมป์ไฟของเราตอนนี้เลเวลสี่แล้วฮะไม้ก็สำคัญนะเพราะเราต้องสร้างเตียงนะพอเราต้องการผ่านเก้าสิบเก้าคืนไปได้อย่างแบบ ไวๆเพราะว่าเราจะเอาเพชรใช่ป่ะเพราะมันได้เพชรเยอะเราก็ต้องอย่าลืมที่จะสร้างเตียงนะ ซึ่งพอสร้างเตียงไม้ก็สำคัญนะ นี่คืนที่สามแล้ว เฮ้ยคืนที่สองตอนคืนโอเคเรียบร้อยครับทุกคนนี่ฮะเป็น cutscene แบบนี้นะทุกคนนี่สัญญาณเตือน ภัยอันตรายเฮ้ย ไม่นะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเฮ้ยให้ตายสิบ้าจริงอยู่ๆรอยแยกก็เคลื่อนตัวอย่างนั้นเลยเฮ้ยไอ้พัน ลากอะไรครับเนี่ยโอเคตอนนี้โหมดยากได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่นี่จะเป็นของจริงแล้วนะของจริงแล้วนะ <laughs> ผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ย ฟ้าบ โอ้โหเราได้เป็นในนี้ครับทุกคน rifle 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 เราได้เป็นไรเฟิล โอเค oh my god โอ้ทุกคนโอ้โหระวังนะทุกคนต้องระวังหมาป่าด้วยนะ ผมจะเก็บเออนี่ครับโอ้พยาบาลเออหาเป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่เราต้องไปเปิดกล่องเปิดกล่องไปฟาบเรียบร้อยครับนี่ซื้อให้หมดซื้อให้หมดครับของจำเป็นซื้อให้หมดเลย นะตรงนี้เรามาแล้วแต่ว่าเราไปให้ลึกๆเลยนะทุกคนเราไปพื้นที่หญ้าสีเขียวแบบนี้เลยรู้ว่าเสี่ยงแต่อยากขอลอง เออถ้าเกิดว่าไม่งั้นของเรามันไม่เดินมันเดินไม่ทันนะนะมันไม่ผ่านแน่ๆหมดยากถ้าเกิดเราไม่มาเอาของตรงนี้นะครับ นี่มันอาจจะยากหน่อยนะทุกคนแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่ดูช่องเนี้ยเก่งอยู่แล้วอะโอ้โหกล่องทองครับไม่ใช่กล่องทองนี่กล่องในตำนานกล่อง Legendary ครับเปิดไป นะรีบเปิดครับฟับเราได้เป็น snipe แต่เรามีอยู่แล้วสิประเด็นนะโอเคโอ้โห ผมจะไม่คิวหมาป่านะเพราะว่ามันก็จะเสียเวลาเรานะคิวไปเราก็ไม่ได้อะไรนะ ฟับและเป็น strong flashlight ครับโอ้โหดีนะทุกคนดีเลยครับเพราะว่าเราได้ strong flashlight มานะถ้าเกิดว่ากวางหิวเราก็สามารถจะพิชิตมันได้นะโอเคนี่ครับทุกคนกวางหิวในวันที่สี่จริงด้วยฮะไม่ปราณีจริงๆครับกับนักพัฒนานะดีนะผมได้เป็นไฟฉาย strong flashlight นะทุกคน oh my god เฉียดฉิวนะทุกคนสังเกตเห็นไหมว่ากวางมันหิวตั้งแต่วันแรกๆกันนะผมลืมแปะโอเคนี่ครับกวางหิว detected นะครับก็คือตรวจพบนะ ตรวจพบแล้วครับว่ากวางหิวทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นกวางหิวอันนี้เป็นการฮิวเลือดนะครับ passive heal นะครับแล้วก็ cultist wave ก็คือพวกคลั่งลัทธินะครับยังปกติอยู่แล้วก็อาหารเน่าก็ยังตรวจไม่พบนะโอเคนี่เป็นคลังแสงก็เก็บมาให้หมดทุกคนเอ้ยเริ่มหิวก็กินอันนี้ไปครับโอ้โหเต็มหลอดเลยนี่หว่า <laughs> ผมไม่น่ารีบกินเลยนะ โอเคแล้วก็เปิดกล่องไปนี่ เราอัพแคมป์ไฟให้เลเวลอุ้ยน้องโอ้โหกระต่ายหืมหืมอืมอืมคนเปิดกล่องอยู่นี่เนี่ยนี่เนี่ยมังหามาขัดขวางการเปิดกล่องของผมนะ ปะโถ โอเคโอ้ถังบาเรลครับโอ้โหเชื้อเพลิงแบบช่ำๆ เชื้อเพลิงแบบช่ำๆเก็บมาฮะเดินก็ระวังนิดนึงนะทุกคนพอเป็นหญ้าสีเขียว สีนี้ครับก็นี่จะมีเป็นกับดักแบบนี้นะ เวลาฟาร์มให้ระวังเป็นอย่างยิ่งนะกล่องนี้ก็เปิดได้นะทุกคนเนี่ยเปิดไปเลยครับกล่องนี้เพราะว่าเราอาจจะได้เป็นน้ำยาไฟป่าก็ได้ครับเราจะได้จัดการกับพวกคลั่งลัทธิได้ง่ายๆโอ้โหอะไรครับเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงแบบปั๊บปั๊บโอเคตอนนี้เชื้อเพลิงเราเลเวลตันแล้วทุกคนนี่ฮะ อันดับแรกเราต้องทำให้แคมป์ไฟของเราเลเวลตันก่อนนะ เฮ้ยผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นหมาป่าทุกคนแต่ครั้งนี้มันเป็นต้นไม้ถ้าให้ผมเดาก็คือเขาน่าจะสุ่มนะว่าจะเป็นต้นไม้ติดเชื้อหรือว่าเป็นหมาป่าติดเชื้อนะครับนี่ทุกคนอันนี้สำคัญนะทุกคนต้องตั้งใจฟังนะดินแดนของแม่ fairy นะครับเราต้องการลูกโอ๊กนะ แล้วเราก็ต้องแลกของเพราะเราจะได้เป็น Enchanted Farm Plot มานั่นเองครับนะแล้วนะมันคุ้มกว่าไงทุกคนถ้าเกิดเราใช้เป็นแปลงผักปกติมันไม่ทันการนะเพราะว่าอันนี้มันจะได้สามอันนะคือเหมือนสร้าง farm plot ธรรมดาครับหารอบแรกมันอาจจะไม่ครบนะน่าจะสัก สองสาม รอบนะคิดว่าแล้วแต่นะแล้วแต่โอกาสเราฮะแล้วก็โยนอุ๊ยอันนี้ใกล้โชคดีหน่อยครับโอ้โชคดีมากอันนี้ใกล้ๆนะฮะ โอเคเชื่อมแล้วเราขาดอีกสองอันนะ นี่เล็งแค่นี้พอหมาป่าอัลฟาไม่ต้องไปคิวมันก็ได้เสียเวลานะเราต้องบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดทุกคนอันนี้ผมคิวแค่รอบเดียวนะเฮ้ยถ้ารอบเดียวได้ถือว่าฟุกอยู่นะค่อนข้างโชคดีอยู่น่าจะได้นะทุกคนชวบจวบจวบจวบโอ้โหจวบจวบเลยนี่ครับเท่านี้ฮะเท่านี้ก็เรียบร้อยรอต้นไม้มันฟื้นฟูฮะต้นไม้ฟื้นฟูแล้ว เราก็ต้องรีบไปเปิดกล่องสำคัญมากทุกคนทุกคนต้องฟังดีๆนะว่าสำคัญมากครับผมย้ำแล้วย้ำอีกนะนี่กล่องนี้ เราจะได้เป็นแปลงผักแบบ โคตรโหดมาอันนึงนะ บัฟนี่ไง นี่ครับที่ผมบอกคิวรอบเดียวไม่ได้ก็รอนะครับเดี๋ยวหมาป่าที่มีลูกโอ๊กเนี่ยมันก็จะเกิดรอวันถัดไปนะโอเคเก้าอี้สี่ตัวเนาะๆเปิดกล่องในตำนานไปฟ้าผ้าพันแผลฮะ farm plot ได้ทำการอัปเกรดเราก็ซื้อหม้อหุงต้มฮะทุกคนนี่ฮะ farm plot ของเรามันจะเบิ่มๆแบบนี้เลยทุกคนนี่เราก็แปะไปนี่นี่ครับเราซื้อแค่หนึ่งอันนะแต่ว่าแปลงก็คือมันจะได้เพิ่มมาเป็นสามเท่านั่นเองฮะคิดว่าหกอันน่าจะพอนะผมคิดว่าโอเคโอ้โหตอนนี้ <laughs> corruption level เราห้าสิบเก้าแล้วฮะโอเคเราแปะไว้โอ้ตรงนี้ไม่ได้เหรอ เอ่อ นี่ก็ได้ครับนี่โอ้โหหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วฮะเนื้อนี่เน่าแล้วนะทุกคนผมกินไม่ได้แล้วนะ ต้องรอให้แปลงผักของเราโตอย่างเดียวนะจังหวะนี้ โอเคเบอร์รี่ยังกินได้อยู่พวกผักพวกอะไรอย่างนี้นะ โอเคเราก็ไปช่วยเด็กคนที่สองเลยดีกว่ามั้งโอ้โหทุกคนเนื้อเน่าหมดแล้วนะ farm plot ของเราก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เราได้แครอทเค้กเราก็กินเลยก็ได้นะแครอทเราก็โยนเข้าหม้อหุงต้มฮะนี่เรามีบูปินเราอยู่เราก็หาที่ลงฮะ แปะ แปะนี่ นี่แปะไปครับ เนี่ยทุกคนพอเลเวล corruption มันสูงขึ้นเรื่อยๆคืออาหารของเราบางส่วนก็จะเน่านะทุกคนแต่สังเกตไหมว่ามันไม่ได้เน่าทั้งหมดนะ detected นะครับ food rot spot นะครับนี่อันสุดท้ายนะครับมัน detected แล้วนะมันตรวจพบนะครับถ้าทิ้งไว้ค้างคืนมันจะเน่านะทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแปลงผักหรือว่าเป็นแกงสตูแม้ว่าจะอยู่ในช่องเราแล้วก็ตามนะเออนี่ผมมาช่วยเด็กคนที่สี่นะพยายามเล็งหัวนะครับทุกคนอย่าลืมนะเล็งหัวนะ damage มันจะเยอะกว่านะ โอเคเรียบร้อยฮะโอเคไปโอเคเด็กคนที่สี่มีกล่อง ruby ตรงนี้ให้ครับโอ้ถือว่ายังใจดีนะยังใจดีนะมันยังไม่ใจร้ายกับผมจนเกินไปโอ้โห เราได้เป็นโล่ฮะโล่ตำรวจพวกเนื้อสัตว์เนี่ยถามว่าเก็บไหมก็เก็บมาบางส่วนก็ได้ครับทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะเน่าอยู่ดีนะเราก็ต้องเหมือนกับต้องกินวันต่อวันนะต้องหาอาหารอยู่ทุกวันไม่ต้องหาเยอะก็ได้แต่ว่าต้องหาทุกวันประมาณนั้นฮะพวกกล่องนี่ก็ต้องเปิดนะเพราะว่าเผื่อเราได้เป็นพวกกับดักโอ้โห หมาไม่ทันตั้งตัว <laughs> กำลังโม้เพลินๆอยู่เลยฮะ ปั๊บโอ้โหนี่ครับนี่เราได้เป็นกับดักก็โชคดีหน่อยพยายามอย่าเสียเลือดเลยนะทุกคนอย่าเสียเลือดเลยย้ำอย่าเสียเลือดเลยเพราะว่าเลือดเรามันจะไม่เพิ่มนะถ้าเกิดว่า corruption level เนี่ยหนึ่งร้อยซึ่งตามสูตรเรานะครับคือเราปล่อยให้ corruption level เนี่ย level ร้อยไปเลยเพราะว่าจากการที่ผมทำมานะครับคือตัดต้นไม้เนี่ยคือแป๊บเดียวทุกคนตัดแล้วก็ประมาณห้าวิสาม สามสิบวิมั้งแล้วไอ้ค่า corruption level มันก็ลดลงก็จริงแต่ว่าลดลงแป๊บเดียวมันก็ตีกลับไปเป็นหนึ่งร้อยอยู่ดีนะเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะมันเด้งกลับไปไวไวไปหน่อยผมก็เลยคิดว่าเราปล่อย corruption level เนี่ย level ร้อยไปเลยดีกว่าฮะโอเคโอ้โหผมไม่ทันนะอันนี้ นี่เนื้อเน่าซะก่อนนะเดี๋ยวรอวันรุ่งสางนะรุ่งเช้านะกับดักก็ตั้งไว้เยอะๆเลยนะตับกับดักอะเนี่ยตั้งไว้เยอะๆเลย ไม่ต้องงกกับดักอะนี่เนี่ยเรียบร้อยนี่กับดักหมีซื้อมาตอนนี้เหล็กผมไม่ค่อยพอเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มนะนี่ต้องทำนะเพราะว่าพวกข้างลัทธิเนี่ยมันโหดเหลือเกินนะกินได้นะทุกคนนี่มันก็จะไม่เน่าแบบนี้นะวันต่อวันนะว่าง่ายคือเหมือนกับอาหารสดอะทุกคนเหมือนชีวิตจริงเป็นอาหารสดอะวันต่อวันมันจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะพอเราได้เป็น biome หิมะผมก็พูดตรงว่ามันก็ดีกว่าหน่อยนะเพราะว่า biome หิมะมันจะมีพวกนี้ครับเป็นบูปินให้เรานะถ้าเกิดว่าเราเจอเป็นโบสถ์แบบนี้นะมันก็จะมีพวกผ้าพันแผลก็ให้เราไปเก็บแล้วก็อย่าลืมเปิดกล่องด้านบนด้วยนะคือพอเป็น corruption level ร้อยแล้วเนี่ยเลือดมันจะไม่เด้งแล้วแล้วผ้าพันแผลเนี่ยคือสำคัญแบบสำคัญมากๆสำคัญที่สุดแล้วทุกคนแต่ว่าต้องระวังนะเพราะว่าข้างในมันก็ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปหยิบได้เลยนะเราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการจัดการหน่อยๆฮะอุ้ย กล่องเงินโอเคในที่สุดผมก็ได้กล่องเงินสักทีฮะเรามีกล่องเงินอยู่นะเราไม่ต้องกลัวเข้าไปเลยครับ นี่แน่เข้าไปแล้วเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวฟับฟับนี่เก็บเราชิ่งเก็บเราชิ่งอะไรอย่าบอกใครอย่าบอกใครนี่แต่ว่ากล่องข้างบนมันก็ยังมีอยู่พอเราล่อของมันมาข้างนอกแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นไปเปิดแบบเนียนๆครับแบบนี้เปิดมาฟับโอ้โหเราได้ถุงแดงครับนี่มาที่ฐานของเราพวกข้างลัทธิมันก็จะโหดๆหน่อยเราก็แปะไปเลยนี่มันจะโหดขนาดไหนกันเชียวนะนี่โยนไปพอเรามีเศษเหล็กเราก็ ซื้อเตียงไม่ก่อนเศษไอ้นี่ก่อนครับกับดักหมีก่อน นี่โอ้ยมันมาแล้วครับทุกคน เฮ้ยผมขอตั้งนี่นี่ นี่ให้มันติดไฟเรานี่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวตุยแป๊บเดียวตุยของแท้ครับนี่เราล่ออุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บให้มันโดนลาวาเรานี่ช่ำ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 โอ้โหโอ้โหดูเลือดโอ้โหเกือบตุยหมดฮะ โอ้โหมันมีธนูอันนี้ด้วยนี่หว่า ธนูสองดอกพร้อมกันติดครับโอเคหมดยัง โอเคมีอยู่สองตัว นี่เราล่อซื้อมานี่ปั๊บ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 นี่เรียบร้อยฮะ ตุยเย่หมดนี่ขอบคุณสำหรับเชื้อเพลิงชั้นดีนะฮะนี่ทุกคนอย่าลืมเด็ดออกนะถ้าเกิดว่ามันเน่าอย่าลืมเด็ดออกนะเดี๋ยวไอ้แครอทดีๆมันจะไม่โตนะนี่อย่าลืมเด็ดออกเด็ดออกให้หมดนะโอเคเรียบร้อยคือสองวันมันจะเกิดทีนะทุกคนสำหรับแปลงผักของเราแปลงผักมันสองวันเกิดทีนึงนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราคิวน้องกระต่ายไปก่อนก็ได้ครับนี่พอตกกลางคืนคืออาหารของเรามันก็จะเน่านะถ้าเกิดว่าตอนกลางวันน่ะมันจะยังไม่เน่าทุกคนแต่ว่าพอกลางคืนปุ๊บอาหารของเรามันก็จะเน่าแบบนี้เลยฮะ นี่นี่ผมยืน เอ เอฟ เค รอแล้วนะกวางมันก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วนี่ครับหมาป่าเกิดมามันก็จะตกไปแบบนี้ครับนี่ก็ เอ เอฟ เค บนนี้ได้นะทุกคนง่ายสุดนะบนอาคารแบบนี้หรือว่าอาคารไฟฉายที่เป็นสีเหลืองๆก็ได้นะนี่คือที่แปดสิบเอ็ดแล้วครับนี่ครับทุกคนผ่านเก้าสิบเก้าคืนไปในระยะเวลาแปดสิบนาทีโดยที่ผมไม่มีคลาสครับอุ้ยได้เป็นป้ายใหม่ด้วยครับทุกคนนี่ฮะ ผ่านเรียบร้อยแล้วน่าจะเก้าสิบเก้าวันพอดีหรือเปล่า ปั๊บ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 เก้าสิบเก้าวันพอดีครับเลขสวยเลยฮะนี่ฮะโอเคเดี๋ยวเรามีแถมมีแถมนะนี่โอ้โหเป็นล้านอะ เป็นล้านทุกคนดูดิเยอะมากโอ้โหปั๊บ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 เรียบร้อยครับทุกคนและนี่ครับทุกคนนี่ก็เป็นเทคนิคทั้งหมดในการเอาตัวรอดในโหมดยากในแมปเก้าสิบเก้าคืนนะครับทุกคนโดยที่ไม่มีคลาสนะนี่ครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย